เออเล่นแน่นเปี้ยเลยพี่น้องเลย ขึ้นมาเถอะหัวหน้าเอ้ย ง่ายๆ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายครับผม ก็ออกมาผมมาปากันเช่นเคยแหละครับพี่น้องกับพานุคือเก่าแหละครับ ทางช่องท่านหมื่น คนบ้านๆครับ ก็ แล้วธุระแล้วก็จักกิบไปไหนครับพี่น้องก็เลยออกมาหาปลาไหลครับผมก็มาเช้านี้ไป รับหวานปุ๋ยเขาเจ้าหนึ่งครับผม ก็เลยอีกเจ้าหนึ่งเขาก็ จะยังไงเสียงว่ายังไม่ได้ ซื้อปุ๋ยเลยเขาเขาไม่ได้สูบน้ำใส่นาเลย เห็น เขาว่ายังไม่ได้สูบน้ำใส่นาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาจะโทรติดต่อมาอีกทีหนึ่งครับผม ก็เลยออกมา หาปลาไหลครับผมไป ก็ได้หาดูหาใส่กันเลยนะครับพี่น้อง ก็ ลงเมืองน้ำแห้งหลายละ น้ำเหลือประมาณสักแค่แค่เขาครับผม ก็เลยมาหา ไหลไปทางไหนนู้นไปนู่นนะครับไปไกลๆนะ ไปโอเคหาดูหาใส่กันเลยนะครับพี่น้อง ลูกก็หลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า ดูเหมือนมีแต่ มันรูนั่นอยู่แต่ว่ามีแต่ปลาไหลหน่อย เราก็เน้นๆรู หาใส่แต่รูใหญ่ๆเอา มีแต่รู ปลาไหลหน่อย หลาย ใส่รูใหญ่ๆเอาพี่น้องเลย แหวกคักๆ อืม อืม นี่จะรูปปลาไหลหน่อย อันนี้รูงามอยู่พี่น้อง อย่าใส่อยู่นี่ อืมไปพี่น้อง หาดูต่อครับ ได้หน่อย ได้หน่อยหลาย ไม่ค่อยมีรูใหญ่แล้วครับ รูหน่อย หา ใส่เอา เลือกเลือกใส่เอาพี่น้องเลย มาหาเดียนเขาก็มันทำไงเรามันต้องทำใจเลยพี่น้อง เลือกดูหาใส่เอาอู้นี่ละรูนี่ซ้ำใจเลย เหลือตาเขาหรอวะพี่น้อง นี่ไงคือตัน เออขี้โคลนตันเลย สาวจีเหลือตาเขา สิไหนอะไรเรา เขาไปกินเหรอ เหลือแตะลุ ลูนี่ก็เขาเอาไปกินหรอวะ ลูออก เข้าไปทางไหนล่ะ โอ้ยลูจนขึ้นบนเลยพี่น้องเลย ไป แวกไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้องแวกไปนู่นน่ะเรื่อยๆเลย โอเค ลองหลุนดู คือยังลอยดึงสายเป็ด ไกลอยู่พี่น้อง ตัวงามอยู่วะพี่น้องคือยังสู้ขับไป โอ้ ไม่ยอมออกเลย โอ้ยช่วยสักหน่อยครับ เต็มแดกได้พี่น้องเอาใจทั้งนี้ครับ เรากลัวคันหนีคันขางกันกินกับพี่น้องดึงสายลงลุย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 เลย กิน เดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นก่อนพี่น้อง ตอนนี้ เออ ตัวงามอยู่ งาน โอเค ไปอยู่ในบิ่งหน้าหนึ่งกด เดี๋ยวคันนี้ขึ้นก่อน ขางกันเลย กำลังดึงสายลงสักกิน นั่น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  ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  เออสวยงามเลยพี่น้อง ใส่เดียวกันเลย สองตัวซ้อน <coughs> กินติดกันเลย ไหน ตัวหนึ่งเหรอเออ นี่พี่น้อง สองตัวเลย โอเคหมานหมานพี่น้องเลย ใส่ถุงแล้วใส่ถุงแล้ว โอเคสวยงามครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับ อืมตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยสู้ขับไป ขึ้นมาง่ายๆเถอะทิดเอ้ย เออเล่นแน่นเปี้ยเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเถอะหัวหน้าเอ้ย ง่ายๆ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว เออโอ้สปอร์ดึงยากพี่น้องเอ้ยเออเดี๋ยว เออเดี๋ยวสปอร์มันดึงยาก ตัวงามอยู่โอ้สวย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 พี่น้องเอ้ย โอ้ เบ็ดอยู่กับขอน ไปพี่น้อง เอ้ยดูดู เออ เบ็ดอยู่กับคอพี่น้องกี่แล้วออกอย่าใส่ถุงโอเคไป สวยสวย นึกว่าจะมีกินพี่น้องเลย มาจับสายดูที่ไหนแล้วตอน เก่งเปี้ยเลย ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอออยู่ๆขึ้นง่ายๆนั่น สวยงามแล้ว มีแต่ ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าไม่ขี้เล่หรอกขนาดนี้ เบ็ดทะลุเอาออก ออกผมเลย โอเค ใส่ถุงพี่น้อง อืม เอาละพี่น้องเลย คือละ อย่าไรแล้ว แก้วแก้ว อืม ไป ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง กระชากปวดเลยพี่น้องเลย ใส่เดียวกันเป๊ะ สวยงามพี่น้องเลย ใส่เดียวกันเป๊ะ ไป จะได้จัดการเอาใส่ถุงพี่น้อง เอาเบ็ดออก โอเค ไปสวยสวย เอาเอาดินไป ไป <coughs> ลุ้นคันทุกทายพี่น้อง จะกินกินไหม ไหนอยู่ตรงไหนดู อันนั้นไม่ได้ใส่ บางทีก็หลงคือกันนะพี่น้องเลย ใส่กลับไปกลับมากลับไปกลับมา ไหนล่ะ เออนี่ กินหรือเปล่า เฮ้ยลอยดึงสายอยู่นะพี่น้องเลย ดูดู กินไหม โอ้กินพี่น้องเอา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  เอาเอา สู้ นี่ คันสุดท้ายก็ได้ตัว เฮ้ สวยงาม โอเค ไป ใส่ถุง หลงครับพี่น้องบางทีก็เดินกลับไปก็มากลับไปก็มาบางทีก็ ใส่ซับกันบางทีก็ หลง ลืม หายก็บ่อยครับผม นี่ก็หาไม่เจอ หาย นี่ เบ็ดผูครับเบ็ดผูก็ต้องเอาออก สวย ไปลงถุงไป ปุ๊บ โอเคไป ไปพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวค่อยไปลุ้นผลงานกันกับบ้านครับ โอเค ไป มาพี่น้อง ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว โอ้ เหนื่อยพี่น้องเลย ลาไม่ใช่มันเหนื่อยดอกมันลา อืม คักๆอยู่ เออ แน่นอนแน่นอนพี่น้องเลย ไป มาจีได้อยู่ดอกสักสามสี่ลูกนู่น ก้าไว้วะหน้าพี่น้องเลยไปยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องก็ได้จะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็คอยว่ากันอีก ทีหนึ่งเลยครับ ช่วงนี้ก็จะได้ เอพรุ่งนี้เห็นเขาว่ามีงานเดี๋ยวคอยว่ากันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องถ้าไม่มีงานจะได้หาปลาไหลให้เขาเลยเพราะว่าเขาสั่ง วันอาทิตย์นี้ ออเดอร์สิบกิโลนะครับ จะกี่ได้ให้เขาไหมโอเคไป เดี๋ยวคอยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง โอเค สวยสวย